ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงชาวราศีมังกร กันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างไหมในช่วงนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของอุปนิสัยใจคอของชาวราศีมังกรกันก่อนว่า ในช่วงนี้เป็นอย่างไรชาวราศีมังกรนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่า ใจดีมีใจโอบอ้อมอารีมีใจบุญสุนทานเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอีกต่างหาก ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่า คิดมากแต่พูดน้อยส่วนมากในเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรก็จะเก็บกดไว้แต่เพียงผู้เดียวท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีเหตุมีผล แต่ในช่วง2 ปีหรือว่าในช่วงของ ปีที่แล้วในช่วงนั้นดวงของท่านรู้สึกว่าไม่ค่อยดีมักจะติดขัดเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินจะทำอะไรก็ไม่คล่องตัวโดยมากท่านจะกลุ้มใจในเรื่องของการเงินมาตลอดในช่วงก่อนนั้น ท่านหาเงินก็แทบจะไม่พอใช้บางครั้งนั้นท่านเกิดมีการท้อรวมไปถึงในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันภายในช่วงก่อนนั้น ถือว่าในด้านของการงานก็ไม่ดี จะทำอะไรก็ดีบ้างไม่ดีบ้างบางครั้งก็เกิดการท้อถอยจึงทำให้ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นรู้สึกว่าท่านมีความท้อแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะดีขึ้นในช่วงของปีใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมไปนี้ดวงของท่านจะดีขึ้นด้วยบุญเก่าที่ท่านเคยทำไว้จะส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นและจะร่ำรวยท่านจะหาเงินหาทองได้ง่ายในช่วงนี้โอกาสดีๆนั้นจะมีเข้ามาหาท่านท่านจะมีเงินเก็บและจะมีเงินฝากอีกด้วย จะมีดวงที่มีโชคมีลาภมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วงนี้ เจ้าที่เจ้าทางก็เปิดให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ได้มีโชคมีลาภได้มีโอกาสที่ดีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็จะมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ ถ้าหากว่าท่านใดที่ทำบุญด้วยน้ำทำทานด้วยใจนั้นก็ถือว่าชีวิตของท่านจะมีแต่ความสุขจะไปทางไหนก็จะมีคนรักใคร่ ด้วยที่เรานั้นมีจิตใจเมตตาปราณีอยู่เสมอ ถึงจะมีศัตรูคิดหมายปองร้ายเขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยในตัวเขาเองชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงของเดือนมกราคมในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก จะเป็นที่เรียกว่าดวงของท่านในเรื่องของการงานและการเงินนั้นจะมีจังหวะเข้ามาหาท่านอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่อยู่รอบข้างอีกต่างหากถ้าท่านมีการเจรจาไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีความก้าวหน้าและชีวิตของท่านนั้นโดยรวมก็จะส่งผลดีในด้านโชคลาภก็จะวิ่งเข้ามาหาท่านเงินทองอีกเช่นเดียวกันจะมีเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จรวมถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยให้การสนับสนุนท่านสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นสิ่งเก่าๆนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปสิ่งที่เลวร้ายนั้นก็จะหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ต้องระวังคือในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ บางทีบางครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ชาวราศีมังกรบางสิ่งบางอย่างที่เรากล่าวมานี้นั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้หรืออาจจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ถือว่าไม่แน่ไม่นอนชาวราศีมังกรในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะติดต่ออะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอการเจรจาอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมกราคมนั้นจะมีดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีจุดยืนที่ดี ในช่วงของวันที่2จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ชาวราศีมังกรก็จะมีความโดดเด่นอยู่บ้างจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งที่ดวงของท่านจะดีและจะโดดเด่นอย่างมากในช่วงของวันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมังกรคือเข้ามาอยู่ในราศีของเราอันนี้จะทำอะไรท่านรีบลงมือทำท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานหรือการลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งในเรื่องของโชคชะตา งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นท่านจะมีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างท่านเคยนึกว่าทำไม่ได้แต่ในช่วงนี้ท่านกลับทำได้และทำง่ายอีกต่างหากงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้น จะมีชื่อเสียงอีกอาจจะมีการเลื่องลือไปไกลบางท่านนั้นไปทำงานถึงต่างถิ่นต่างแดนก็จะมีความสำเร็จจะนำเอาโชคลาภมาให้กับตัวของท่านท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากต่อมาอีกระยะหนึ่งยิ่งดีขึ้นไปอีกนั่นก็คือในช่วงของวันที่ 20 ของเดือนมกราคม ในช่วงนี้ดาวพระพุธจะเข้าสู่ในราศีของเราอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือราศีมังกร ชาวราศีมังกรก็จะมีความโดดเด่นอย่างแรงในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ในราศีเราดาวพระพุธก็เข้าสู่ในราศีเรานั่นก็คือราศีมังกรสองดวงนี้จึงมากระตุ้นให้ดวงของเรานั้นมีความโดดเด่นและมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การงานการเงินก็ถือสะพลัดเข้ามาหาเราเราจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีคนให้กำลังใจและมีการสนับสนุนเราเราจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีไม่ว่าจะลงทุนอะไรหรือจะไปรับจ้างอะไรก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสายเรียกว่างานทุกอย่างนั้นต้องมารอเราเราทำไม่ทันถ้าหากว่าเรามีงานมารอถือว่าดวงของเราดีเรามีงานมารอดีกว่าเราไปรองานถ้าหากว่าเรารองานนี่หมายความว่าตัวเรานั้นไม่มีงานเราต้องรองานแต่ถ้าหากว่างานมารอก็ถือว่าเรามีโชคมีลาภมีงานทำอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในช่วงของวันที่ 20 ของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 อันนี้ จะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวราศีมังกร ระมัดระวังไว้บ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้โดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะได้รับอุบัติเหตุอันนี้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่ 25 ที่ดาวพระอังคารนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุน จึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นได้รับความกระทบกระเทือนในท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีการหลงลืมเข้าไว้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไว้ใจคนที่เรียกว่าอยู่ใกล้ตัวอาจจะมีการที่เรียกว่าของหายก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังเขาไว้ บางทีเรารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไรกับเรา บางทีบางครั้งเขาก็คิดไม่ซื่อเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้อย่าไปไว้ใจใครในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนก็ให้ท่านระวังการแข่งแย่งชิงดีหรืออาจจะมีการอิจฉาริษยาในเรื่องของการงานบางคนก็มาจ้องจับผิด เรียกว่าผิดนิดผิดหน่อยก็ไปฟ้องเจ้านายอันนี้ท่านระวังไว้ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงที่เราทำงานรวมกันหลายคนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายจืดจางหายลงไปบ้างสิ่งที่ดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวเราชาวราศีมังกร ในช่วงของวันที่ 28 ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนนี้นั้นสิ่งที่เลวร้ายก็จะจืดจางหายไปสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาตัวเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีๆไว้อย่าประมาทและอีกอย่างหนึ่งอย่าใจร้อนทำอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ถ้าหากว่าเราใจร้อนเกิดเรื่องเกิดราวแล้วจะทำให้เราเดือดร้อนได้อีกเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเข้าไว้การพูดการจาอีกเช่นเดียวกันจะพูดล้อหรือว่าจะพูดเล่นกับใครให้ท่านระวังอาจจะ เขาอาจจะคิดเป็นจริงก็ได้ทั้งๆที่เราพูดเล่นพูดล้ออันนี้อย่าไปหลอกอย่าไปหยอกหรือว่าอย่าไปล้อกันจะเป็นการดีการเข้าสังคมอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังการพูดการจาถ้าหากว่าเราจะไปสังสรรค์ในเรื่องของการกินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวกับเพื่อนกับฝูงได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่30ของเดือนมกราคมอันนี้จะมีดาวพระเกตุนั้นเข้าสู่ในราศีกันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเบาบางลงไปได้ในสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาชาวราศี มังกรในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ ที่มีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีกันบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านจะมีโชคมีลาภอย่างที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวท่านจะร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองก็เป็นไปได้ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้การฟังคลิปของเรานี้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังถ้าฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี